โรงเรียนโป่งกลางน้ำประชาสรรค์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเขตพื้นที่บริการ 12 หย่อมบ้าน 6 ชนเผ่า ได้แก่ กะเหรี่ยง อาข่า ลาหู่ เมี่ยน จีนยูนาน และไทยใหญ่ ปัจจุบันมีนางนาตยามานะ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และสิบตำรวจตรีกฤษดา พรหมปาริศ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้านการบริหารและการจัดการที่ดี มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยมแผนคุณภาพที่สอดคล้องกับหน่วยงานต้นสังกัด พัฒนาและบริหารหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน สภาพบริบทและจุดเน้นของสถานศึกษาและชุมชน พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ มีสมรรถนะทางวิชาชีพที่เหมาะสมกับยุคดิจิทัล จัดครูให้เพียงพอและเหมาะสมกับชั้นเรียน พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างรอบด้าน และมีประสิทธิภาพ สร้างเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษาที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน และการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำไปสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ ด้านการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการ จัดระบบเทคโนโลยีดิจิทัลและสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยการพัฒนานวัตกรรม หรือรูปแบบการบริหารจัดการ จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ และจัดการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย และมีข้อมูลป้อนย้อนกลับ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ การจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ บริเวณโรงเรียนมีภูมิทัศน์สวยงาม สนามเด็กเล่น หรือสถานที่พักหย่อนใจเพียงพอสำหรับนักเรียน มีความสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัยพร้อมใช้งาน การจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศภายในและภายนอกห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เลือกใช้สื่อ อุปกรณ์ เครื่องเล่น และเทคโนโลยีในการจัดประสบการณ์ที่เหมาะสมกับผู้เรียน มีการจัดระบบสุขาภิบาล และกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพผู้เรียน จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ มีมาตรการความปลอดภัยในการจัดสภาพแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย โรงเรียนโป่งกลางน้ำประชาสรรค์เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียน เรียนดีมีคุณธรรม และพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้คู่คุณธรรม จริยธรรม และสมรรถนะที่จำเป็น ก้าวทันเทคโนโลยี น้อมนำวิถีพอเพียง ชุมชนประสาน บริหารแบบมีส่วนร่วม โรงเรียนโป่งกลางน้ำประชาสรรค์ ขอขอบคุณที่รับชม ขอบคุณค่ะ